เพื่อนๆผมอยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าของ Flash Express ที่พิมายนะครับ ก็พอดีมีลูกค้านะครับต้องการของเร่งด่วนนะครับ ผมก็เลยรีบนำมา drop ให้นะครับ ลูกค้าของ Shopee นะครับ แล้วก็ Lazada ด้วยนะครับ กรณีที่ต้องการสินค้าเร่งด่วนนะครับ ลูกค้าสามารถบอกได้นะครับ ผมก็จะ หรือตัวผมหรือว่าทีมงานนะครับจะรีบมา drop ให้นะครับ อันนี้ลูกค้าต้องการ ผัดหมี่พิมายโดยด่วนนะครับหมี่พิมายนะครับ แล้วก็มีปลาผงโคราชด้วยนะครับ ก็ผมก็มา drop ให้นะครับ ไม่มีปัญหาครับยินดีบริการลูกค้าทุกท่านครับ ครับผมก็กำลังนำสินค้าที่ลูกค้าต้องการเร่งด่วนมา drop นะครับ ที่ภายในศูนย์กระจายสินค้าของ Flash Express นะครับ อันนี้เป็นจุดอันนี้ของ Shopee ครับ อันนี้ยิงรับได้เลยไหมฮะ ครับ ก็น้องพนักงานก็ช่วยดูให้นะครับ ดูแลให้เป็นอย่างดีครับ
อันนี้ Shopee เหรอพี่
Shopee ครับ
เมื่อวานนี้ไม่มีคนเข้าไปเอาใช่ไหม หรือว่าเพิ่งมา
ใช่ น้องน้องที่ ไปที่วังวนหรือเปล่า
หรือว่าของเพิ่งส่งวันนี้
ของเพิ่งส่งวันนี้ครับ
อ๋อน้องอ๋อพี่เอามาส่งเองเลย
เขาต้องการด่วนครับ ก็เลยวิ่งมา drop
ลูกค้า รถเขาจะออกวันนี้แบบประมาณ
กี่โมงครับ กำลังยิงรับเข้าระบบ
ของ คืออะไร